สวัสดีครับ เพื่อน GUN Channel นะครับสำหรับวันนี้จะมาชวนคุยเรื่อง guiderod ครับ พอดีว่าได้ guiderod มาใหม่เป็นของ RYG หรือว่า Rock Your Glock ครับ ก็ซึ่ง guiderod ตัวนี้เขาจะเป็นตัวที่ปรับค่าความแข็งอ่อนของสปริงได้นะครับ ใน1เซตที่ผมได้มาเนี่ย จะมี guiderod มี6เหลี่ยมครับที่ใช้ไข แล้วก็ทางร้านเนี่ยเขาแถมเป็นน้ำยาล็อกเกลียวมาให้ด้วย น้ำยากันคลายครับ ซึ่งสเปคหน้าถุงเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นของ 19 Gen 3 ใช่ไหมครับ ตัวนี้ปรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ 13 จนถึง 18 ปอนด์ คือถ้าเราไม่ใส่อะแดปเตอร์เลยเนี่ยจะอยู่ที่ 13 ปอนด์ ถ้าเราใส่อะแดปเตอร์สีเขียวอย่างเดียวครับ จะอยู่ที่ประมาณ 16 ปอนด์ ถ้าใส่สีแดงอยู่ที่ 17 ปอนด์ และถ้าใส่ทั้ง2สีเนี่ยจะอยู่ที่ 18 ปอนด์ใกล้เคียงกับของเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนนะครับ ก็ก่อนอื่น ปืนไม่มีแมกกาซีนนะครับ ผมตรวจสอบความปลอดภัยมาเรียบร้อยแล้ว ไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับ คือถ้าเทียบกับ guiderod เดิมของผมเนี่ยเป็น guiderod พลาสติกที่มาจากโรงงานนะครับ คือที่ใช้งานมาก็โอเคนะครับ ผมไม่ได้พบเจอปัญหาอะไร แต่เดี๋ยวจะมาพูดว่าทำไมวันนี้ถึงอยากจะเปลี่ยนนะครับ ก็ถ้าเรามาดู guiderod เดิมของโรงงานครับ เขาก็จะเป็น guiderod พลาสติก คือถ้าพูดถึงตัว guiderod เนี่ย มันจะมีอยู่2ส่วนที่สำคัญก็คือตัวที่เป็นแท่ง guiderod กับสปริงรีคอยใช่ไหมครับ คือของเดิมโรงงานเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ากี่ปอนด์ แต่คิดว่าน่าจะประมาณ 18 ปอนด์ ซึ่งตัว guiderod เดิมของเขาจะเป็นพลาสติกใช่ไหมครับ ผมก็ลองศึกษาหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับ ก็บอกก่อนว่าไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไร แต่จากการค้นคว้าฟังคนอื่นเล่ามารวมทั้งค้นคว้าจากแหล่งข้อมูลอื่นๆเนี่ย เขาก็บอกว่าถ้าเราเปลี่ยนตัว guiderod นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนตัว guiderod เป็นสแตนเลสเนี่ย อันดับแรกเลยคือเขาจะมีน้ำหนักที่มากขึ้นครับ พอมีน้ำหนักที่มากขึ้นเนี่ย จะถ่วงด้านหน้าเยอะขึ้น อาจจะทำให้สมดุลของปืนเนี่ยดีขึ้นบ้างได้นะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าจะต้องแบบสมดุล 100% หรืออะไรเงี้ยครับ เพียงแค่ตัว guiderod เนี่ยเขามีน้ำหนักที่มันมากกว่าของเดิม เพราะว่าวัสดุเป็นสแตนเลส คือผมไม่ได้มีเครื่องชั่งมาชั่งให้เห็นชัดเจนนะครับ แต่จากที่ลองจับลองสัมผัสเนี่ยตัว guiderod สแตนเลสเนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่มากกว่า คือประการแรกคือน้ำหนักที่มากกว่าอาจจะถ่วงให้สมดุลปืนดีขึ้น แล้วก็ทำให้พอยิงไปเนี่ยศูนย์หน้าเนี่ยกลับมาในตำแหน่งเดิมเนี่ยได้เร็วขึ้น ประเด็นที่2คือ ถ้าตัว guiderod เดิมที่เป็นพลาสติกใช่ไหมครับที่พี่บางท่านเนี่ยที่ยิงมาจำนวนเยอะๆปริมาณมากๆเนี่ยใช้ไปใช้มาจะสังเกตว่าตัวแกนของ guiderod เนี่ย บางท่านอาจจะพบเจอว่าของเขามันงอได้นะครับแกนพลาสติกของเขาเนี่ย อาจจะงอได้บ้างแต่บอกเลยว่ามันต้องใช้ไปจำนวนเยอะๆก่อนนะครับผมก็เชื่อ ในประสิทธิภาพคุณภาพของ guiderod เดิมๆโรงงานของ Glock อยู่แล้วนะครับไม่ได้บอกว่า guiderod เดิมโรงงานไม่ดีแต่ก็มีโอกาสที่แกนพลาสติกเนี่ย อาจจะคดงอได้ ถ้าใช้ไปนานๆ เพราะว่า guiderod ที่ซื้อมาเปลี่ยนเนี่ยวัสดุจะเป็นสแตนเลสนะครับน่าจะมีความคงทนมากกว่า guiderod เดิมนะครับ ซึ่งพอ guiderod เนี่ยมันแข็งขึ้นมันตรงขึ้นเนี่ยเขาก็เชื่อว่ามันจะจัดระเบียบ ให้ตัวสปริง recoil เนี่ยวิ่งได้ราบเรียบถูกต้องมากขึ้นตัวสปริง recoil เนี่ยไม่ไปโดน ลำกล้องอาจจะช่วยเรื่องของความแม่นยำได้บ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของผู้ยิงเป็นหลักนะครับเราต้องฝึกฝนปรับตัวเองเป็นหลักนะครับผมไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วจะทำให้ดีขึ้นแต่อาจจะเป็นเพียง ส่วนหนึ่งของทั้งหมดนะครับ ก็ถ้ามาพูดถึง guiderod ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นของ rockyourglock ที่ผมเลือกตัวนี้ก็คือผมปรึกษาร้านที่ผมซื้อที่ผมหาอะไหล่ประจำเขาก็แนะนำเป็นตัวนี้มานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ คือถ้าเราใส่อะแดปเตอร์ทั้ง2ตัวเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ18ปอนด์ใช่ไหมครับก็เดี๋ยวลองมาประกอบกันว่า18ปอนด์เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ใส่ไป เดี๋ยวขอให้ดูวัสดุก่อนก็ได้ครับให้ดูใกล้ๆ ของเขาจะเป็นแท่งสแตนเลสนะครับมีอะแดปเตอร์มาให้2สี ผมก็จะลองใส่ทั้ง2สีก่อนเลยซึ่งเขาบอกว่าถ้าใส่2สีทั้ง2ชิ้นเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ18ปอนด์ใช่ไหมครับ ความรู้สึกหลังจากที่เปลี่ยนนะครับผมรู้สึกว่าเหมือนมันสปริง recoil มันเบาขึ้นหรือเปล่า เหมือน rack slide ได้ง่ายขึ้นลื่นขึ้น แต่เห็นไหมครับว่าพอเรา rack แล้วเราไม่ได้ปล่อยแรงๆเนี่ยมันอาจจะสไลด์มันอาจจะมีบางช่วงที่ปิดไม่สุดแต่ผมคิดว่าเวลาไปยิงเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก เพียงแค่สปริงมันน่าจะนิ่มขึ้น อันนี้สัมผัสได้เลยครับว่าสปริงมันนิ่มขึ้น ก็ คิดว่า อาจจะทำให้ recoil ลดลงบ้างนะครับ แล้วก็การเคลื่อนที่ของสปริง recoil เนี่ยน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยก็ทางนี้ทางนั้นก็คงต้องไปซ้อมยิงในสนามเปรียบเทียบให้เห็นภาพน่าจะชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่ความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้คือ มันลื่นขึ้นครับ แล้วก็เสียง rack slide เนี่ยมันจะต่างจากเดิมเล็กน้อย น่าจะโอเคนะครับ ซึ่งผมใช้สปริงเข็มเดิมนะครับผมใช้สปริงเข็มเดิมผมก็เลยคิดว่าถ้าจะ ใช้ไกด์รอดใหม่เนี่ยก็คงใช้เป็น18ปอนด์ใกล้ๆเดิมนะครับไม่ได้ต้องการให้สปริงมันเบาลงอะไรขนาดนั้นแต่เดี๋ยวทางนี้ทางนั้นจะมาลองเปลี่ยนให้ พี่ๆดูนะครับว่าถ้าวัสดุเป็นอย่างไรบ้างให้เห็นตัวแกนชัดๆเลย ผมก็จะดึงลงแล้วก็เอาหกเหลี่ยมหมุนเอาเกลียวข้างด้านหน้าออกนะครับ เขาก็จะมีแหวนรองมาให้1ชิ้นโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันชัดๆก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวแกนของเขาครับ โอเคครับแกนเป็นสแตนเลส ตรงสวยงามมีน้ำหนักมากกว่าแกนพลาสติกเดิมๆของโรงงานนะครับ อันนี้ตรวจสอบด้วยสายตาก็โอเคครับแต่เพียงแค่ว่าด้านหลังอาจจะมีร่องรอยเล็กน้อย มี แหวนรองมาให้2วงครับมีอะแดปเตอร์มาให้2ชิ้นคือถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยใส่สีเขียวตัวเดียวอยู่ที่16ปอนด์ถ้าใส่สีแดงอยู่ที่17ปอนด์ ถ้าไม่ใส่เลยอยู่ที่13ปอนด์ แล้วก็มีสปริง เดี๋ยวลองดูสิครับว่าถ้าไม่ใส่เลยเนี่ย13ปอนด์ feeling มันจะประมาณไหน อันนี้ก็ไม่ได้ขันแน่นมากนะครับเดี๋ยวคงเปลี่ยนใส่18ปอนด์อันนี้ลองใส่ให้พี่ๆดูก่อน ผมว่านิ่มไป นิ่มๆเลยครับ ลื่นไปหน่อย อาจจะลื่นไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าถ้าเราใช้ไกด์รอด13ปอนด์เรื่องของการป้อนกระสุนเนี่ยจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แมกกาซีนอันนี้ปลอดภัยนะครับไม่มีกระสุน ใส่กระสุนดัมมี่นะครับ โอเคนะครับ ก็ ปกติ แต่ผมรู้สึกว่า13ปอนด์เนี่ยมัน นิ่มไปนิดนึงเดี๋ยวก็คงจะเปลี่ยนมาเป็น18ปอนด์เห็นไหมครับพอสปริงมันนิ่มเวลาผมแหลกสไลด์แล้วไม่ได้ปล่อยกลับแรงๆมันก็มีปิดสไลด์ปิดไม่สนิทเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าไปยิง recoil จากกระสุนก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร ก็ของผมสปริงเข็มเดิมๆผมก็ตั้งใจว่าจะใช้อยู่ที่ 18 ปอนด์นะครับ ก็ วันนี้มารีวิวสั้นๆให้พี่ๆรับชมประมาณนี้ก่อนผิดอันขอโทษครับลืมไปว่าอยู่ในปืน ก็มารีวิวให้พี่ๆรับชมประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นใส่อะแดปเตอร์เป็น 18 ปอนด์ ก็ การที่เปลี่ยน guiderod ก็อาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับ ในเรื่องความนิ่งของ การวิ่งของสปริงรีคอยล์ที่จะเป็นในทิศทางที่ควรจะเป็นอาจจะ เสถียรมากขึ้นเล็กน้อย ถ่วงด้านหน้าได้ดีมากขึ้นเล็กน้อย แต่ทางนี้ทางนั้นก็ต้อง ฝึกฝนให้ตัวเรามีพัฒนา skill ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้อุปกรณ์ดี แต่ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนก็อาจจะไม่ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จในกีฬายิงปืนมากกว่าเดิมนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผิดถูกประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ และถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหน มีอะไรที่อยากแนะนำสามารถคอมเมนต์พิมพ์มาบอกได้เลยนะครับ มาแชร์ความคิดเห็นแชร์ประสบการณ์กันได้ครับ ก็ฝากติดตามเพื่อนกัน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ